เป็นนักเฮียนเป็นนักเฮียนอนุบาลน้องใหม่ของฮงเฮียนอันุบาลฝันในฝันวิทยาได้ประมาณสองเดือนการมาพ่อวัดมาพ่อวัดมาพ่อวัดมาพบวัดเนี่ยการมาพ่อวัดของลูกก็แปลกหลายครับโดยลูกได้บินตรงจากฝรั่งเศสมาเมืองไทย แล้วก็ได้หู้จากวัดร,รรมกายสามารถเข้าหงียรุบาลขอให้ครูบรรยัยด้วยความบังเอิญคือท่านคิดว่าเป็นความบังเอิญจริงๆแล้วเป็นเรื่องบุญบรรดาลบุญที่เคยทําเอาไว้เนี่ยท่าไปเคยสร้างบุญเอาไว้เหรอเอาช้างไปจุดก็ไม่มากเนี่ยทั้งที่บ่เคยหูจากวัดมาก่อนลูกและภรรยาเป็นคนลาวที่ไปตั้งลกลากที่ประเทศฝรั่งเศส ไปาทำงานอยู่ี่นั้น29ปีแล้วครับเราทำงานบริษัทเช่ารถส่วนรยาทำงานเป็นแคชเชียร์ฮงแฮมฮงแฮมระดับโรงแรมระดับหดาวแห่งหนึ่งในฝรั่งเศสโลกและพระยายมีความฮักและผูกพันกับพระพุทธศาสนาหลายมักเฮ็ดเสมอแต่มีแห่งบันดาลใจอยู่ลึกๆ ละหลับเวลาคืออยากปฏิบัติทําให้คักๆอยากปฏิบัติทําให้มากๆเพราะแค่การเฮ็ดบุญฟังธรรมอ่านหนังสือธรรมารนั้นทําให้ลูกรู้สึกว่าเข<ม>ายังห่างไกลแก่นของพระพุทธศาสนาอยู่หลายลูกจึงตุ้มโฮมกับโมพวกเพื่อนฝูงในฝรั่งเศสก<ม>็<ม>คือรวบรวมค่ะรวบรวมนะแล้วได้มาพอกันที่เมืองไทย พื่อแสวงหาสถานที่ปฏิบัติธรรมซึ่งฮาต่างคนต่างเดินทางเออดีเหมือนกัน,น <S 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 คือต่างก็ไปสแสวงหาสถานที่ปฏิบัติธรรมถ้าใครเจอก็บอกกล่าวกันแล้วนด้มาพอกันในวันที่15หพฤศจิกายนสี่เจซึ่งลูกลพิยายก็ได้เดินทางมาถึงก่อนและได้สแสวงหาที่ปฏิบัติธรรมมาหลายหม่องแล้วหมายถึงที่ แต่ยังหาย,ยังหาสถานที่ที่เหมาะกับความต้องการของเขาทั้งสองบ่ได้เดชะบุญจนมือหนึ่งเลอกเดมาพ่อคนขับรถแท็กซี่คนหนึ่งเออนี่ดูนะดูคนมีบุญนะจ๊ะมันจะต้องมีเหตุการณ์พัดผันให้เดมาสร้างบุญหรือมาปฏิบัติธรรมเพราะอธิษฐานจิตอยาก,กับปฏิบัติธรรมจากฝรั่งเศสมาเลยเนะี่ดูบุญบรรดานะจ๊ะ จนมือหนึ่งลูกเด้มาพอคนขับรถแท็กซี่คนหนึ่งลมไปลมมาล,ลมไปลมมาเขาบอกว่ามายถึงคุยไปคุยมาค่ะอ๋ <laughs> เขาเคยบวชธรรมทายาททิวาธรรมกายมาก่อนเห็นไหมเป็นสารถีนี่ยังมีเลย นี่เป็นสารถีอ่าไม่ใช่ง่ายอย่างมากกับเป็นโชเฟอร์สารถีคือผู้พาผู้โดยสารมาถึงแหล่งแห่งบุญยสถานมาปฏิบัติธรรมนี่แม่เจ้าาเรียกว่าสารถีพาไปถึงที่หมายโดยปลอดภัยและมีชัยชนะเห็นไหมนี่เคยบวชธรรมทายาติวี่บธรรมกายมาก่อน จึงแนะนำให้ลูกมาทิวัดพระธรรมกายซึ่งพอมาถึงก็ได้ฮับการต้อนฮับด้วยความประทับใจกระทั่งได้มาเข้าหงเฮียนอนุบาลฝันในฝัน,ฝน,ฝน,ฝนวิยาซึ่งมองนี้เฮ็ดให้ลูกถึงหลายโดยปกติแล้วลูกก็เป็นนักอ่านหนังสือธรรมะนักคน้นคว้าซอกหาบุญอยู่แล้วแต่ บอกคิดว่าจะมีการสอนพระพุทธศาสนาจะมองไหนที่จะมีการอธิบายได้อย่างแจ้งใสไม่นึกว่าจะมีสถานที่ที่ไหนที่จะอธิบายพระพุทธศาสนาได้อย่างแจ้งจำแจ้งเหมือนที่นี่ค่ะและมักหลายที่สุดก็คือเคสตัดีเป็นการสอนเรื่องกฎแห่งกรรมที่แจ้งใสอย่างหลายเข้าใจง่ายมีเหตุมีผลอย่างลึกซึ้ง รู้สึกประทับใจหลายหลายด้วยเหตุนี้จึงได้ตัดสินใจขึ้นไปปฏิบัติธรรมตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ซึ่งก็ต้องโทรปฏิเสธพวกหมู่ที่แดน,นัดกันที่เมืองไทยไปก่อนอขณะน,น,นี้ลูกได้กลับมาอยู่ที่ปารีสได้เบิงดีเซีทุกมือ้อแล้วเวียกมาตอนบ่ายก็เบิงตลอดแม้ว่างานว่าง ว่างงานตอนบ่ายก็มาดูค่ะเวียกยมไปถึงงานออ๋วันทิตวันทิตยก็บ,บ่มีรายการฝันในฝันกะเบิงและปฏิบัติธรรมไปพร้อมกับครูบใหญ่ใน DMC อมซีแล้วก็ได้เริ่มบูชาข้าพระครั้งทำอิฐต้นเดือนมกราคม2548ที่ผ่านมาซึ่งฝรังร่งศสเป็นเวลาตีสามพร้อมกับ9กโมงครึ่งที่เมืองไทย แม่สิหิวนอนแต่ลูกและพยา,ยาก็อดทนครับแล้วเมื่อนี้ลูกก็มีเรื่องราวที่จะขอความเมตตามครู่หมใหญ่ซอยฝันในฝันเกี่ยวกับลูกเรื่องของลูกดังนี้ครับพ่อเท่าของลูกเป็นคนเวียดนามแต่ยา้ายมาอยู่ที่ประเทศลาวทำงานเป็นผู้จัดการธนาคารสูบยาจัดมากคือมือละซอง ภายหลังท่านอายุหลายขึ้นเกิดเป็นโรคหัวใจแต่ท่านคิดฮอโลูกที่อยู่ฝรั่งเศสหลายจึงบินมาหาในที่สุดก็มีอาการกำเริบหนักที่ฝรั่งเศสและเสียชีวิตลงที่นี่ด้ดยวัย72ปีและนับจากนั้นเป็นต้นมาปริยาของลูกก็มักจะฝันว่าพ่อของเธอมาหาบ่อยๆซึ่งเธอก็สงสัยว่าจะมีอีหยังเกิดขึ้นกับพ่อเธอหรือบอ แม่เท่าของลูกเสียใจหลายหลายหลังจากคู่ว่าสามีเสียชีวิตแต่ถ้าเป็นคนจิตใจดีมักเคสบุญเขาวัดอยู่เป็นประจำมักซอยเหลือสงเคระาะห์ญาติพี่น้องลูกหลานด้วยความเต็มใจพ่ะท่านทำแล้วท่านแห่งแหงแหงมีความสุขก็ยิ่งมีความสุขค่ะภายหลังท่านเสียชีวิตด้ยโรคชาราในวัยเจสิบปีคุณพ่อของลูกถูกจับขังในช่วงภาวะ ความบอดสงบภายในประเทศเฮตให้มีชีวิตที่ลำบากหลายภายในคุกแล้วทนสภาวะจ,งจังซี่บ่ไดนะ้ท่านจึงได้ข่าโตตายเฮตดให้ลูกกลายเป็นลูกกพร้าพ่อตั้งแต่ยังน้อยอายุสองขวบจากนั้นคุณแม่ก็ลูกจึงต้องเลี้ยงลูกลกเองทั้งหมดโดยได้รับการซอยเหลือเป็นอย่างดีจากพี่ชายแท้ๆของแม่ ซึ่งแม่งลูกเองก็เป็นคนใจบุญมักเข้าวัดเขา้าวาท่านมักถือโบอสถศีลอยู่เป็นประจำในเหตุนี้จึงหให้ที่ลูกได้ซึมซับสิ่งดีๆจากคุณแม่แต่ต่อมาท่านกับป่วยเป็นมะเร็งมดลูกและเสียชีวิตลงในวัยหกสปีส่วนลูกชายคนที่สองของลูกอายุ25ปีมีอาการทางประสาทต้องคอยกินยาและไปหาจิตแพทย์ทุกสามเดือนเนื่องจาเป็นโรควรหวาดภวะ ย่านคนจะมาทำให้ย่านก็คือกลัวค่ะคนจะมาทำร้ายซึ่งเขาเป็นโลกนี้เมื่ออายุ19ปีหลังจากมีเรื่องชกต่อยแล้วถูกไล่ตีบาดเจ็บจนต้องส่งโรงพยาบาลซึ่งตอนนี้ก็มีอาการดีขึ้นแล้วครับผู้สุดท้ายลูกชายล่าอายุ18ปีหลังจากไปเที่ยวกับมูสีคนไปแคมทะเลกลับมาก็บกสบาย ไปแคมก็คือไปริมทะเลค่ะไปเที่ยวทะเลมีอาการผิดปกติสมองฟั่นเฟืนจำยังบ่ได้บ่จืเว่บ่บเหมือนตะกี้บ่จื่อก็คือไม่จำนะคะจำไม่ได้เหมือนแต่ก่อนความจำไม่ความจำไม่เหมือนแต่ก่อนบ่อยากไปเฮียนนอนอยู่บ้านซื้อนอนอยุเสอค่ะท่าหงเฮียนข้า,ขาจว่ามีปัญหา <laughs> <laughs> ปัญหายอย่างอะแม่นพยาธิชนิดหนึ่ง oh. <laughs> เหมือนเหมือนเป็นโรค oh. ชนิดหนึ่ง <laughs> ท่านหมอให้ยามากินเดือนหนึ่งนัดกวดบึงครั้งหนึ่งหนึ่งเดือนจึงนัดมาตรวจด,ดูครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ซึ่งท่านหมอก็บอกฮู <laughs> ้ว่าแม่นพยาธิอย่าง <laughs> คำถามขอเียนถามคำถามครูบู้ใหญ่หนังนี้ครับพ่อเท่าแม่เท่าของลูกพ่อแม่ของลูกอ๋อคนละพ่อคนละแม่พ่อเท่าแม่เท่าของลูกและพ่อแม่ของลูกพ่อเท่าก็คือพ่อแม่ของลูกอ๋อพ่อตาแม่ยายค<า>่อ้ายแล้วประโยชน มองได <laughs> ท่านอยากฝากข้อความอีหยังมาถึงไผแน่บ่อบ้างครับมาถึงอ๋ออีหยังมาถึงไผแนบบอครับอยากจะฝากข้อความมาถึงใครบ้างแล้วทภรรยาฝันเห็นพ่อของเธอมาเข้าฝันบ่อยๆพ่อเธอมาอีหรีบบอและที่ภรรยาฝันว่าพ่อมาเข้าฝันเนี่ยพ่อมาจริงๆ ถ้าไม่หลีต้องการอีหยังถ,ถ้ามาจริงๆเนี่ยต้องการอะไรบรุพการยังที่เฮ็ดให้พ่อ,องลูกมฆ่าตัวตายและลูกกลายเป็นลูกกัมพายพ่อตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้วต้องแก้วิบกติกมนี้จังไหดครับ <S <S 2> <S 2> บุพกรรมยังที่เฮ็ดให้ลูกชายคนที่สองลูกประสบข้อกรรมนี้ครับ อะไรที่โลกประสาทจะมีสิทธิ์หายบอ่อครับต้งแก่บากกรรมนี้จังไหนย้อนหยัางลูกชายล่าจึงเป็นจังซียยง่ย้อนบุปรกรรมหยัางต้องเฮ็แดแนวใดจึงเศร้าพระบุะบุพกรรมอะไรแล้วต้องทําอย่างไรจึงหายเศร้าหมายถึงหายอีกดนบอ่อจึงเศร้าอีกนานไหมถึงจะหายอ๋อ เดินมปถึงนานไหมเราโลรพยาแสวงหาสถานที่ปฏิบัติธรรมหลายหม่องแต่ก็พลาดมาทุกหม่องถึงที่นะจนกระทั่งมาพ่อวัดพระธรรมกายซึ่งรู้สึกมักและประทับใจหลายเป็นที่สุดบ่โู้เป็นเพราะบุญกรรมไหนครับโราลรพยาเคยสร้างบุญห่วมกันมากับหมู่คณะหรือบ่ ในรูปแบบใหนเป็นหยังตัวเองถึงต้องพัดพลากาไปอยู่ถึงประเทศฝรั่งเศสเอาพอมูขนากับตอนเนยอะค่อนข้างหลายแล้วครับครูใบใหญ่ครับชาตินี้ลูกลรับพยาจะเข้าถึงพระธรรมกายได้บ่พระธรรมกายมีให้เข้าถึงแล้วจ้ะลูกอยากสิได้ลูกอยากสิได้ไปอยู่ดุสิตบุรีกับครูใบใหญ่ตองเ็ดแนวใดครับ จังไหนลูกก็อยู่ฝรั่งเศสแล้วลูกก็มีความคิดว่าจะเฮ็ดหน้าที่กระยาณามิตรลูกแลกะพยาต้องเฮ็ดจังไหนแนครับครูใบใหญ่กับซอยคุ้มบุญให้ลูกช่วยคลุมคลุมบุญนะคะบัดน,นี้กําลังซอกบ่อนที่แต่นี้กําลังหาสถานที่ที่ปาร,ร,รีสเชา่า ื่อสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเพื่อเต้าโฮมหมู่พี่น้องกําลังหาสถานที่เพื่อรวบรวมหมู่ญาติพี่น้องะคะ่ะเพื่อสะดวกสบายในการขยายวิชาธรรมกราอยังทุกๆคนที่ปารีสซ,ซึ่งยังบอมีบ่อนเต้าโฮมซึ่งยังไม่มีที่รวม,มสุดท้ายน,นี้กราบแทบเท้าขอบใจครูใบใหญ่ในความเมตตาและเอ็นดูลูกๆขอให้ครูใบใหญ่มีอายุมั่นยืนมีอายุยืนยาวหายจากพยาธ <laughs> หายจากโรคไปอยู่สอนลูกๆทั่วโลกใน DMC คูมือทุกวันเพื่อโลกของเฮาใบนี้มีความสุขมีสันติภาพตลอดไปครับหลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมาหาวหนึ่งทีแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรามปราชา <laughs> พอเท่าตายแล้วก็ยังวนเวียนอยู่ใกล้ลูกที่ฝรั่งเศส เป็นเหมือนภูมิมเทวาจึงทำให้ลูกสาวฝันว่าท่านมหาบ่อยๆที่มาเข้าฝันเพราะยังผูกพันและห่วงใยลูกของท่านด้วยความคิดถึงแม่เท่าตายแล้วเป็นเทพธิดามีวิมานทองของชั้นดาวดึงเฟศส,สามด้วยบุญที่ทําไว้ในพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอท่านมีความสุขดีไม่ต้องเป็นห่วงท่าน พ่อลูกตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาอยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่งในประเทศลาวที่ไม่ได้ไปอบายเพราะข้าตัวตายข้าตัวตายแล้วไม่ได้ไปอบายเพราะบุญที่เคยทําไว้ในพระพุทธศาสนานะ่ะมาอุ้มเอาไว้ตอนตายใหม่ใหม่ห่วงลูกได้วนเวียนอยู่ใกล้ๆแต่พอลูกโตแล้วได้เห็นแม่ลูกตายแล้วไปที่สูงแต่ไม่รู้ไปไหนก็หมดห่วง แม่งลูกตายแล้วเป็นเทพธิดามีวิมานทองชั้นดาวดึงเฟสสามได้บุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาท่านบอกว่ามีความสุขสบายไม่ต้องห่วง่ไม่ใช่ในชี่สุดชีวิตก็ขึ้นอยู่กับบุญกับบาปเท่านั้นเองก็แปลว่าเกิดมานี่ต้องสั่งสมแต่บ,บุญควบคู่การนำมาหากินที่เป็นสัมมาอาชีวะได้เงินมาแล้วก็มาสร้างบุญ เนี่ยฟังเคสดีเราจะพอสรุปได้อย่างนี้พ่อองลูกฆ่าตัวตายเพราะกรรมในอดีตเคยเป็นแนมเพอเคยสั่งลงโทษจำคุกคนร้ายที่ตนเองตัดสินคดีผิดพลาดโดยเจตนาทำให้ผู้ต้องขังมีความทุกข์ใจมากจึงหาตทางออกในการฆ่าตัวตายในคุกลูกกรรมพระพ่อมาแต่เด็กแล้วกรรมในอดีตลูกเคยทะเลาะกับพ่อ เพราะอารมณ์ร้อนด้วยกันทั้งคู่และเกิดความคิดว่าไม่อยากอยู่บ้านไม่อยากมีพ่อแล้วหนีออกจากบ้านไปจะแก้ไขวิบากกรรมนี้ลูกต้องทำบุญทุกบุญแล้วที่บุญกุศลให้กับบิดามารดาในอดีตที่ผ่านมาแล้วติดฐานจิตได้เจอบิดามารดาที่เป็นสมาทิธิแล้วอยู่กันพร้อมหน้าเป็นครอบครัวธรรมกายจ้า ลูกชายคนที่สองของลูกที่มีอาการทางจิตประสาทต้องไปหาจิตแพทย์เพราะกำเนดิดชอบดื่มสุราเวลาเมาแล้วชอบมีเรื่องทะเลวิวาทกับคนให้ลูกชายคนที่สองทำบุญทุกบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ทุกคนที่เราเคยไปทำร้ายเขาในอดีตให้ทำห้บ่อยสม่ำเสมอหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้าลูกชายคนสุดท้ายที่มีอาการสมองฟั่นเฟือนจำอะไรไม่ได้ไม่อยากเรียน อยากนอนอยู่บ้านซื่อๆืนนอเลรากำเนิดดิที่ชอบดื่มสุราจนเมาแต่ก็ไม่ได้อารวาจใครคือเมาทมถึง,ถงเมาส่วนตัวเงียบๆจะหลับไปอยู่เป็นประจำจะแก้ไขก็ทำบุญทุกบุญอย่างสม่ำเสมอและก็อาตาิฐานเจติพ้นจากโรคภัยคือจะต้องเอาบุญทุกบุญมาทำเนี่ยเอามาใช้เพื่อ,อยตัดลอมิบากสุราเงี้ยแทนที่จะเอาบุญเนี่ยเอาไปใช้ ไปที่สุดห่งรมหรือไปนิพพานแล้วเอาไปรวยอย่างเงี้ยคืองบมันมีจาํากัดแค่นี้ท่านที่จะเอาไปรวยก็จะต้องเอามาตัดรอนอีกตรงเนี้ยมนเนี่ยใช้บุญเปลืองกับเรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์ตรงนี้ต้องมาแก้ไขวิบากกรรมวิบากกรรมแก้ได้บุญอย่างเดียวเท่าน,นั้นไปทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกต้องบุญต้องสั่งสมบุญได้ทานได้ศีลได้ภาวนาอย่างเป็นตน้นเนี่ยอาต้องเอามาใช้เห็นไหมจ๊ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษากันให้ดีทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยลกและภริยาเคยสร้างบาร,รมีกับหมู่คณะมาเมื่อพุทธันดอนที่แล้วแต่เป็นกองสเสบียงที่มาชาเพราะเมื่อทําบุญแล้วอธิษฐานไม่รอบคอบคือไม่ได้อธิษฐานว่าให้เจอและสร้างบาร,รมีกับหมู่คณะตั้งแต่ยังเยาว์วัยดังนั้นจึงมาเจอกันตอนอายุมากแล้ว ชาติพานมาลูกก็ปฏิบัติทำได้ดวงใสๆพอเอาตัวรอดชาตินี้ก็ให้ตั้งใจปฏิบัติทำให้ได้สม่ำเสมอไ้ถูกหลักวิชาจะสามารถกข้าถึงพระธรรมกายในตัวได้ลูกอยากไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษลูกก็ตั้งสร้างบาร,รมีกมูขคณะอย่างเต็มที่ทั้งทานศีละภาวนาแล้วก็อธิษฐานจิตตามติดไปดูสิบุรีวงบุนพิเศษเขตบรมโพธิสัตว ลูกจะตั้งสมบัติบัตฐานท,ท,ที่ประเทศฝรั่งเศสลูกกระทำปฏิบัติทาให้ใจลูกใสสว่างเห็นดวงธรรมใส,สเห็นองค์พระธรรมกายภายในจะมีความสุขดีใจก็จะมีพลังแล้วก็อธิษฐานจิตเอาบุญอธิษฐานทีเดียวจะเซตโปรแกรมไปเลยตั้งผังสําเร็จไว้ให้เจอคนที่เคยสร้างบุญด้วยกันมาจะอยู่แห่งหนตําบลใดในฝรั่งเศสให้ร,รวมใจกันสร้างบุญร่วมกันอีก โดยการสร้างสู่อมิบฉัทรมให้ลูกอธิษฐานจิตยอย่างนี้บ่อยๆก็จะสมปรารถนาจ้า